ชุมชนวัดสายขาวค่ะ ซึ่งทางด้านของวัฒนธรรมนะคะก็ชวนเที่ยวค่ะ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดสายขาวจังหวัดปัตตานี 1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2565 2 วิถี 2 วัฒนธรรม พุทธมุสลิม สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน ดันการท่องเที่ยวด้วย BCG สู่ความยั่งยืนค่ะ ที่ชุมชนคุณธรรมวัดสายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี นางยุพาทวีวัฒนกิจประวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดตัวสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนคุณธรรมวัดสายขาว พร้อมด้วยนางโชติกาอัครกิจโสภากูล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ ผอ.สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ในอำเภอโคกโพ วัฒนธรรม 14 จังหวัดภาคใต้ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนคุณธรรมวัดสายขาว ประชาชน รวมถึงนักแสดงสาวทับทิมอัญญรินทร์ธีราธนันพัฒน์เข้าร่วมค่ะ สร้างสีสันให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะคะ คณะได้สักการะพระประธาน นมัสการพระครูปราโมทย์ศรีตะคุณ เจ้าอาวาสวัดสายขาวที่อุโบสถมหาอุด และสักการะหลวงพ่อทวดสิทธิชัย หลวงพ่อทวด และหลวงพ่อทวดหมาน ณ วิหารสามทวด จากนั้นชมการแสดงทางวัฒนธรรม และเปิดป้ายเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนคุณธรรมวัดสายขาวอย่างเป็นทางการ รวมถึงค่ะเยี่ยมชมตลาดวัฒนธรรม สาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และนั่งรถจิ๊บค่ะ ชมอุทยานแห่งชาติน้ำตกสายขาว รวมไปถึงมัสยิดนัสมุดดีนอีกด้วยค่ะซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็เห็นความรักของคนในชุมชนนะคะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นชุมชนต้นแบบในการขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งซึ่งคนในชุมชนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีความรักความสามัคคีเป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าและมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเป็นตัวอย่างในการยกระดับชุมชนคุณธรรมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนและนำต้นทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดสร้างมูลค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจนำไปสู่การขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG และ Soft Power ค่ะซึ่งก็เป็นโจทย์สำคัญนะคะได้รับการคัดเลือก 1 ใน 10 ของสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2565 ค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกันค่ะ
นอกจากเราจะมีผู้นำชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกฎเกณฑ์ที่เราได้มีการกำหนดไว้นะคะว่าชุมชนแห่งนั้นจะต้องมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งมีการบริหารจัดการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมของพื้นที่เนี่ยมาใช้ประโยชน์ แล้วก็ก่อให้เกิดเศรษฐกิจก่อให้เกิดรายได้เข้าสู่ประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะ ก็จะเป็นหลาย ๆ ภาคส่วนทั้งในส่วนของภาครัฐเองนะคะหอการค้าไทยอุตสาหกรรม หรือว่าส่วนต่างๆ ท่องเที่ยวเองจะต้องร่วมมือกันเมื่อเราเกิดชุมชนขึ้นแล้ว เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพแล้วเราจะต้องมีการสื่อสารไปยังบุคคลภายนอกนะคะ ให้ได้เข้ามาชมอัตลักษณ์มนต์เสน่ห์ของพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็มาเที่ยวชมกันนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะว่าชุมชน บ้านวัดทรายขาวแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีเสน่ห์มีอัตลักษณ์น่าค้นหาและน่าเที่ยวชมนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสิ่งสำคัญที่ท่านจะได้เห็นมนต์เสน่ห์ของที่นี้คือความเป็นพหุวัฒนธรรมระหว่างพุทธกับมุสลิมเขาอยู่กันอย่างไรฉันพี่น้องเขาไม่ได้มีการจับมือร่วมกันทำขับเคลื่อนจนกระทั่งได้เป็น10สุดยอดชุมชนได้อย่างไรก็เชิญชมทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมกันค่ะ